คดีเด่นปปช.สัปดาห์นี้คุณผู้ชมครับเราตรวจสอบคำพิพากษาของศาลอาญาคดีทุจริตภาค 7 กรณีที่ปปช.นั้นมีการกล่าวหามนัส นพรัตน์กับพวก ซึ่งเป็นผู้อำนวยการกองสาธารณสุขภายในเทศบาลตำบลอ้อมใหญ่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ พฤติการก็คือมีการทุจริตโครงการก่อสร้างเขื่อนกันตลิ่ง ซึ่งเป็นเขื่อนคสล.และทางเท้ารวมถึงบ่อพัก มีการทุจริตทำให้หน่วยงานภาครัฐนั้นเสียหาย คดีนี้ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 7 นั้นมีคำพิพากษาจำคุกจำเลยที่ 1 ถึงที่ 7 โดยพิพากษาจำคุกว่ามีความผิด ให้ลงโทษจำคุก 1 ปีแต่โทษจำคุกนั้นรอลงอาญา 2 ปีครับ คณะกรรมการปปช.รับไต่สวนผู้ถูกกล่าวหารายที่ 1 มนัส นพรัตน์ที่ 2 ชัยยันผ่องน้อยที่ 3 เทิดเทวันถิ่นทัพไทยที่ 4 พิพัฒน์ปองชนหรือสุทัศน์เสาธงชัยหรือเขมนัสภูมิวัฒน์ดินโลกลาภ ที่ 5 ขจรพันธ์สมตนที่ 6 จิรัตน์ธนันวรฤทธิ์ที่ 7 ทวีทรัพย์รักษา เป็นคดีหมายเลขดำที่ 17-2-236/2559 คดีหมายเลขแดงที่ 406-2-5/2560 มติคณะกรรมการปปช.ครั้งที่ 94 ถึง 95/2560 เมื่อวันที่ 12 ธันวาคม 2560 เรื่องกล่าวหามนัส นพรัตน์ขณะดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองสาธารณสุขเทศบาลตำบลอ้อมน้อยอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมกับพวก มีพฤติกรรมทุจริตในโครงการก่อสร้างเขื่อนกั้นตลิ่งคสล.และโครงการก่อสร้างท่อระบายน้ำพร้อมบ่อพักและทางเท้าคสล.โดยผู้ถูกกล่าวหามีมูลความผิดทางอาญาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 ปปช.ส่งความเห็นพร้อมสำนวนให้กับอัยการสูงสุดฟ้องจำเลยต่อศาลที่มีอำนาจ
นายมนัส นพรัตน์เนี่ยในขณะนั้นดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกองสาธารณสุข อยู่เทศบาลตำบลอ้อมใหญ่อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเรื่องนี้เป็นถูกกล่าวหาพร้อมกับพวกนะครับว่าไปดำเนินการทุจริตโครงการก่อสร้าง เขื่อนกันตลิ่งคอนกรีตเสริมเหล็กแล้วก็โครงการก่อสร้างท่อระบายน้ำพร้อมบ่อพักและทางเท้าคอนกรีตเสริมเหล็กเหมือนกันนะครับเราก็ชี้มูลความผิดไปนะครับว่ามีการดำเนินการที่ไม่ชอบหรือไม่ถูกต้องนะครับในประเด็นเรื่องการจัดซื้อจัดจ้างมีมูลความผิดตามมาตรา 157 เป็นการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบหรือโดยทุจริตนะครับแล้วก็ส่งไปยังอัยการสูงสุดก็ดำเนินการฟ้องไปยังศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 7 นะครับ
ต่อมาเมื่อวันที่ 17 สิงหาคม 2564 ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 7 มีคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่อท 35/2563 คดีหมายเลขแดงที่อท 43/2564 พิพากษาว่าจำเลยทั้ง 7 มีมูลความผิดตามมาตรา 157 เดิม ประกอบมาตรา 83 การกระทำของจำเลยที่ 3 ถึงที่ 5 เป็นความผิดหลายกรรมต่างกันให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามมาตรา 91 จำคุกจำเลยทั้ง 7 คนละ 1 ปีและปรับจำเลยที่ 3 ถึง 5 และ 7 คนละ 20,000 บาท จำเลยที่ 3 ถึง 5 กระทำความผิดรวม 2 กระทงเป็นจำคุกจำเลยที่ 3 ถึง 5 คนละ 2 ปีปรับคนละ 40,000 บาท จำเลยทั้ง 7 ให้การรับสารภาพลดโทษให้กึ่งหนึ่งตามมาตรา 78 คงจำคุก 1 ปี คดีนี้ศาลพิพากษาให้จำคุกจำเลยที่ 1 ที่ 2 ที่ 6 และที่ 7 คนละ 6 เดือนและปรับจำเลยที่ 1 ถึงที่ 2 และที่ 7 คนละ 10,000 บาทส่วนจำเลยที่ 3 ถึง 5 ให้จำคุกคนละ 1 ปีปรับคนละ 10,000 บาทโดยโทษจำคุกของจำเลยที่ 1 ถึง 5 และที่ 7 ให้รอการลงโทษมีกำหนด 2 ปี ส่วนจำเลยที่ 6 นับโทษจำคุกในคดีนี้ต่อจากโทษจำคุกของจำเลยในคดีอาญาหมายเลขดำที่ 395/2555 คดีหมายเลขแดงที่ 912/2559 ของศาลจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ศาลฟังได้ว่าจำเลยนะครับลูกกับพวกรวมทั้งหมด7คนเนี่ยในการกระทำครั้งนี้น่าจะเป็นเรื่องทั้งกรรมการตรวจรับคณะกรรมการจัดซื้อแล้วก็ผู้ควบคุมงานเนี่ยนะครับร่วมกันกระทำความผิดเนี่ยนะครับรวมทั้งอาจจะมีเอกชนด้วย ก็มีการ ลงโทษนะครับจำคุกจำเลยทั้ง7คนละ1ปีนะครับแล้วก็มีโทษปรับด้วยนะครับมันจะมีการ นับโทษจำคุกต่อจากโทษจำคุกจำเลยในคดีอาญาอื่นด้วยนะครับสำหรับจำเลยที่6นะครับคำพิพากษาเนี่ยถึงที่สุดแล้วเนื่องจากทางอัยการสูงสุดไม่อุทธรณ์คำพิพากษานะครับและปปช.เห็นด้วย
มติคณะกรรมการปปช.ครั้งที่ 146/2564 เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2564 พิจารณาแล้วมีมติเห็นชอบตามความเห็นของอัยการสูงสุดที่จะไม่อุทธรณ์คำพิพากษาของศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 7 คดีนี้จึงถือว่าเป็นที่สิ้นสุด